9. ปฐมปุคละสูตร ว่าด้วยบุคคลผู้เป็นนาบุญของโลกสูตรที่1 59 ภิกษุทั้งหลาย บุคคล8จำพวกนี้ เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ทักษิณา ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก บุคคล8จำพวกไหนบ้างคือ 1. พระโสดาบัน 2. บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งโสดาปัตติผล 3. พระสกทาคามี 4. บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งสกทาคามิผล 5. พระอนาคามิผล 6. บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งอนาคามิผล 7. พระอรหันต์ 8. บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่ออรหัตผล ภิกษุทั้งหลาย บุคคล8จำพวกนี้แล เป็นผู้ควรของที่เขานำมาถวาย เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก บุคคลผู้ปฏิบัติ4จำพวก และบุคคลผู้ตั้งอยู่ในผล4จำพวกนี้ เป็นสงฆ์ผู้ปฏิบัติตรง ประกอบด้วยปัญญาและศีล บุญย่อมมีผลยิ่ง แก่มนุษย์ผู้มุ่งบุญบูชากระทำอยู่ ทานที่บุคคลให้ในสงฆ์นี้ย่อมมีผลมาก ปฐมปุคคลสูตรที่9จบ 10. ทุติยปุคคลสูตร ว่าด้วยบุคคลผู้เป็นนาบุญของโลก สูตรที่2 60 ภิกษุทั้งหลาย บุคคล8จำพวกนี้ เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก บุคคล8จำพวกไหนบ้าง คือ 1. พระโสดาบัน 2. บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งโสดาปัตติผล 3. พระสกทาคามิผล 4. บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งสกทาคามิผล 5. พระอนาคามี 6. บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งอนาคามิผล 7. พระอรหันต์ 8. บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่ออรหัตผล ภิกษุทั้งหลาย บุคคล8จำพวกนี้แล เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก บุคคล8จำพวกคือบุคคลผู้ปฏิบัติ4จำพวก และบุคคลผู้ตั้งอยู่ในผล4จำพวก เป็นสงฆ์ผู้สูงกว่าสัตว์ทั้งหลาย บุญย่อมมีผลยิ่งกว่ามนุษย์ และผู้มุ่งบุญบูชากระทำอยู่ ทานที่บุคคลให้ในสงฆ์นี้ย่อมมีผลมาก ทุติยปุคคลสูตรที่10จบ